ก็ขอสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ออยจะมาแนะนำหนังสือเรื่องเจ้าหญิงออสมา เจ้าหญิงออสมานะคะ หนังสือเล่มนี้ก็เป็นนิยาย เขาเรียกว่าอะไร นิยายแปล แล้วก็เป็นหนังสือที่ได้รับรางวัลวรรณกรรมของนิยายเยาวชนเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นานมาก ยังไม่เกิด โอ้ หนังสือเล่มนี้แต่งตั้งแต่ออยยังเป็นวิญญาณเร่ร่อนนะคะ เขียนโดย L. Frank Baum นะคะ แล้วก็มีภาพประกอบเขียนโดย จอห์น อาร์นิว อาจารย์สนิทวงศ์ ณ อยุธยาก็ได้เป็นคนแปลนะคะ จัดพิมพ์โดยตามรูปแบบการตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อคศ หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ตอนนี้ สองศูนย์สองศูนย์แล้ว โอ้ นานมาก ประมาณเกือบร้อยปี เอ้ย ร้อยกว่าปีสิ เพราะว่าปีนี้ สองศูนย์สองศูนย์ ใช่ไหม การตีพิมพ์ครั้งแรกก็คือ หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ก็รวมแล้วประมาณ หนึ่งร้อยสาม ปี โอ้ สำนักพิมพ์ที่ตีพิมพ์ก็คือสำนักพิมพ์เรือนปัญญานะคะ ทวีค่าหนังสือไทย เป็นหนังสือนิยาย นี่เขาเรียกว่าหนังสือวรรณกรรมที่ออยชอบเพราะว่าในหนังสือเนาะก็จะมีภาพประกอบ จะบอกว่าลายเส้นเขาสวยมาก ชอบมาก เป็นลายเส้นปากกาเนาะ แล้วก็ถ้าเปิดไปดูหนังสือก็คือเขาจะมีภาพวาดในเขาเรียกว่าภาพวาดของการอธิบาย หรือว่าภาพวาดการ์ตูน แล้วก็จะมีลักษณะอธิบาย เขาเรียกอะไรนะ ลักษณะอธิบายตัวละครของหนังสือนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบอธิบายในแต่ละฉากแต่ละฉาก จะบอกว่าเป็นหนังสือที่อ่านง่ายมาก และหนังสือเล่มนี้แนะนำสำหรับทุกคนนะคะ หรือว่าสำหรับใครที่อยากจะหาหนังสือดีๆให้ลูกให้หลานอ่าน หรือว่าอยากจะเอาเป็นของขวัญให้ขายออยก็แนะนำหนังสือเล่มนี้นะคะ เจ้าหญิงออสมา และหนังสือเล่มนี้เกี่ยวกับอะไร เป็นหนังสือที่ผู้เขียนก็คือ L. Frank Baum นะคะ เป็นนักเขียนที่เขียนในเรื่อง คุณผู้ฟังเคยดูไหมที่เป็นอะไรนะ พ่อมดเมือง Oz อ่ะ เออ เป็น เป็นเรื่องเดียวกันนะคะ ก็เดี๋ยวปล่อยให้ดู อ่ะ L. Frank Baum เป็นที่ได้ประพันธ์เรื่องนี้ไว้ แล้วก็เขาก็จะมีบทประพันธ์เรื่องอื่นอีก อย่างเช่น เรื่อง The Road to Oz Dorothy and the Wizard in Oz Emerald City of Oz The Land of Oz หรือดินแดนมหัศจรรย์แห่ง Oz ในหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็ได้เขียนอธิบาย เขียนบรรยายในเรื่องในแบบเมือง Oz ว่าเป็นยังไง แล้วก็ ว่าเขาเนี่ยมี เขาเรียกว่าอะไรนะ เจ้าหญิงแห่งเมือง Oz เนี่ยเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ แล้วก็ตอนนี้หนังสือเล่มนี้ก็จะเป็นตอนที่เจ้าหญิงเจ้าหญิงของเมือง Oz เนี่ยหายไป หายไปเพราะอะไรทำไมถึงหายไปหรือว่ามีใครจับเจ้าหญิงไปนั้นก็ลองไปติดตามหนังสือเล่มนี้ได้นะคะ เจ้าหญิงออสมานะคะ จะบอกว่าสนุกมาก <laughs> อ่านแล้วไม่อยากจะวางเลยกันเลยทีเดียว วันเดียวจบค่ะเล่มนี้ <laughs> เพราะว่า เป็นอะไรที่น่าติดตามมากสำหรับใครที่สนใจอยากจะอ่านหนังสือหรือว่าอยากจะบริจาคหนังสือก็สามารถติดต่อออยกันเข้ามาได้นะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ